สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเว็บไซต์ การรวมกลุ่มของผู้บริโภค การรวมกลุ่มของผู้บริโภคนั้นคืออะไร คือการที่คนที่ต้องการสินค้าชนิดเดียวกัน จับกลุ่มกันเพื่อมีพลังในการซื้อ เพื่อที่จะมีอำนาจต่อรองกับผู้ขายมากขึ้น ประโยชน์ของการรวมกลุ่มนั้น คือทำให้ผู้ซื้อที่ต้องการต้องการสินค้าชนิดเดียวกันในราคาที่ถูก สามารถมีอำนาจต่อรองในการซื้อกับผู้ขายได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น การรวมกลุ่มการซื้อสินค้าชนิดหนึ่ง หากซื้อสินค้าแบบเดี่ยวๆ จะทำให้ได้ราคาแพง ดังนั้นถ้าเกิดการรวมกลุ่มเกิดขึ้น ก็จะทำให้มีอำนาจต่อรองกับผู้ขาย และสามารถซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง และประหยัดมากขึ้น ทั้งนี้เว็บไซต์ของผมจะมี สาม ส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนของหน้าโฮม หน้าโฮมคือหน้าแรกของเว็บไซต์ ซึ่งจะมี สาม ส่วนใหญ่ๆ เช่นกัน ก็คือส่วนแรก จะเป็นส่วนที่เป็นภาพอธิบายเกี่ยวกับเว็บไซต์ ว่าเว็บไซต์เรามีวิธีการทำงานอย่างไร ส่วนที่สองคือส่วน Sign up หากยังไม่เคยสมัครเว็บไซต์สมาชิกเว็บไซต์นี้ก็ให้ทำการ Sign up ก่อน และส่วนสุดท้ายคือส่วนที่กลุ่มของที่มีอยู่แล้วในระบบจาก User คนอื่นๆที่เคยสร้างไว้ จะมาปรากฏในส่วนนี้ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูได้ ก็จะเห็นว่าเขาได้เคยได้สร้างกลุ่มสินค้าอะไรไว้เพื่อให้เราสามารถเข้าไปรวมกลุ่ม และสั่งซื้อสินค้าได้ ส่วนที่สอง ส่วนของ Buyer Group ซึ่งจะมีสองส่วนใหญ่ๆเช่นเดียวกันก็คือ Set New Group และ View Group โดยที่ View Group นั้นจะมีสองส่วนก็คือ กลุ่มที่กำลังเปิดอยู่และกลุ่มที่ปิดไปแล้ว กลุ่มที่ปิดไปแล้วก็คือกลุ่มที่ระบบได้ทำการดูแล้วว่ากลุ่มนี้มีประสบความสำเร็จหรือไม่ในการซื้อขาย ซึ่งเราก็สามารถเข้ากดเข้าไปดูในข้อมูลในส่วนที่ปิดไปแล้วได้เช่นเดียวกัน ก็จะทำให้เราเห็นว่ากลุ่มนี้ทำไมถึงสำเร็จและทำไมถึงไม่สำเร็จเพราะอะไร และส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่บ่งบอกเกี่ยวกับประวัติการทำงานโดยรวมของเว็บ ซึ่งจะบอกเป็นกราฟวงกลม ซึ่งจะบอกถึงกลุ่มอัตรากลุ่มความสำเร็จในที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเว็บ จากที่เห็นนี้คือจะมีสำเร็จสองกลุ่มและไม่สำเร็จหนึ่งกลุ่ม ส่วนข้างล่างจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการรวมกลุ่มนั้นคืออะไร <coughs> และอัลกอริทึมที่นำมาใช้นั้น มีความสำคัญอย่างไรในการทำให้เกิดเว็บไซต์นี้เกิดขึ้น